โอเคครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคย BoTGamer กับเกม Ark นะครับผม ซึ่งวันนี้ผมก็จะมาสอนแก้Ark เล่นไม่ได้นะครับผมแล้วก็ซื้อ God Mode ไม่ได้นั่นเองนะ ซึ่ง ขั้นแรกเลยนะครับผมต้องลง mod Ark ก่อนนะครับผมหลายคนที่ลงไม่เป็นมากเลยนะครับโอเค ก่อนอื่นเลยเราต้องมีนะครับผม ตัวเกมสำรองนะไม่ใช่ตัวเกมสำรอง ตัวเกมแยกนะครับผม ที่ผมแจกไปนะครับนะฮะ ซึ่งเวอร์ชันล่าสุด ผมแจกไปนี่มันเป็น มันมีไฟล์ OBB ด้วยนะครับผมก็อย่าลืมไปโหลดกันนะครับ แล้วก็มาที่ช่องของผมนะครับแล้วก็ไปโหลดนะครับโอเค ซึ่งก็เป็น ตัวไหนเอ่ย ตัวนี้นะครับผมล่าสุดเลยนะครับ โอเคซึ่งลิงก์ก็อยู่ใต้คลิปนะครับ นี่มันจะมี ตัวนี้จะเป็น APK นะครับผม แล้วก็ตัวนี้เป็น ไฟล์ OBB นะครับผมเราก็ไปโหลดให้เสร็จนะครับ ซึ่งโหลดเสร็จแล้วนะครับก็ลง ตามคลิปเลยนะครับผม สมมติว่าลงแล้วมันเข้าไม่ได้นะครับผม เรามาแก้ที่ตรงนี้เลย นะครับ ปึ๊บ ถ้าสมมุติว่าลงแล้วมันเล่นไม่ได้นะครับ ถ้ามันขึ้นไฟล์3จิกแสดงว่าไฟล์ไม่เสร็จ ใช่ สมมุติว่าตัวนี้นะครับ สมมติว่าตัวนี้นะ สมมติว่าไฟล์ไม่ถูกแบบนี้นะครับเราเวลาเราเข้าไป ดูนะ เวลาเข้าไปไฟล์จะเป็นแบบไหนนะครับ เนี่ยแบบนี้เลยนะครับผม วิธีแก้ก็คือนะครับ มันจะมี2สาเหตุนะครับ สาเหตุแรกก็คือ นี่เลยนะครับผม ไฟล์ข้างในไม่มีนะฮะ สาเหตุที่2นะครับก็คือเราไม่เปลี่ยนชื่อนะครับผม หรือว่าชื่อไม่ถูกนะครับ โอเค แล้วก็เปลี่ยนชื่อไปนะครับเดี๋ยวลบอันที่ไม่มีชื่อออกก่อน ตัวนี้ไม่มีชื่อไม่มีนะครับไม่มีไฟล์ข้างในนะครับดูก่อน นี่นะครับไม่มีนะ แล้วก็ลบทิ้ง เพราะว่ามันซ้ำกันนะ ลบทิ้งไปเลย แล้วก็มาเปลี่ยนตัวนี้ให้เหมือนเดิมนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับผม เห็นไหมเห็นชัดดีไหม อาจจะชัดเลยเนาะโอเค ก็กดตกลงไปนะครับ แล้วก็ นะฮะ ทีนี้มาลองเข้าดูว่ามันได้หรือเปล่า ปึ๊บนะ นี่ไม่ขึ้นแล้วนะผมไม่ขึ้น3 จิกแล้ว นี่เห็นไหม โอเครอแป๊บหนึ่ง ช้าเกิน โอเค มอดจะเชื่อมอะไรไม่ได้นะ โอเค ทีนี้นะครับผม สมมุติว่าผมจะมาสอนแก้อีกวิธีหนึ่งนะครับผม อีกอย่างหนึ่งนะครับสมมุติว่าทุกคนเข้าไปแล้วมันเป็นเซฟเดิมใช่ไหมมันไม่เป็นเซฟ mod ที่ผมแจกไปใช่ไหม นะครับ เนี่ยมันเป็นสมมุติว่ามันเป็นของท่านผู้ชมเลยนะครับมันไม่เป็นเซฟ mod นะครับ ให้ทุกคนกดออกก่อนกดออกเกมไปก่อน นะครับให้มาเปลี่ยนชื่อไฟล์ OBB ตัวนี้เหมือนเดิมนะครับไม่งงนะ ครับ แล้วก็เปลี่ยนไปนะครับเพิ่มตัวนี้ไปก็ได้นะผม2ตัว โอเค ทีนี้นะผมให้ทุกคนกดค้างตัวเกมไว้แบบนี้แล้วก็ไปที่ข้อมูลนะครับ โอเค แล้วก็ ไปที่ข้อมูลนะครับผม แล้วก็มาล้างข้อมูล แบบนี้เลย นะฮะโอเค แบบนี้เลยนะครับผม แล้วก็ มาเปลี่ยนชื่อให้กลับมาเป็นเหมือนเดิม โอเคแบบนี้นะฮะ แล้วก็จะเล่นได้ปกติเลยแล้วก็ปัญหาอีกอย่างหนึ่งนะผม ซื้อก้นหมดไม่ได้นั่นเองนะผมให้ทุกคนมาที่ นะ ปัญหาของก้อนหมดซื้อไม่ได้จะเป็นที่แอป Lucky Patcher นะครับ ทุกคนกดค้างไว้เลย ไปที่ข้อมูลนะครับ แล้วก็มาที่การอนุญาตของมันนะครับ นี่ใครยังไม่อนุญาตไปให้อนุญาตให้หมดเลยครับ นะเข้าใจนะครับผม แล้วก็ อันที่สองนะครับผม อันที่สองที่มันเป็น ไฟล์สีแดงนะครับผม เอ้ยไม่ใช่เป็นไฟล์สีแดง มันเป็นท่านแหละเป็นไฟล์สีแดงก็แหละโอเคขออภัยด้วยนะครับผม มันเป็นไฟล์สีแดงแหละนะครับให้มาที่ Play Store นะครับ แล้วก็ มาที่ โปรไฟล์ของเราแบบนี้ นะครับ แล้วก็เลื่อนลงมานะครับผม ตัวนี้เลยเห็นไหมเห็นลูกเมาส์ที่ผมชี้ไปไหมนะครับให้ทุกคนกดไป นะครับแล้วก็มาที่ฟันเฟืองตัวนี้นะผมให้ทุกคนกดไปเลย นะครับ ตอนแรกของทุกคนจะเปิดอยู่นะ แบบนี้นะครับ ให้ทุกคนไปปิดนะครับ ปิดเลย ปึ๊บ ไม่ปิดอ่ะ โอเคเมื่อกี้ปิดแล้ว โอเคแบบนี้เลยนะผมให้ทุกคนปัดหน้าทิ้งเลยนะ แล้วก็หลังจากนั้นให้ทุกคนรีเครื่องนะผม แบบปิดเครื่องไปประมาณ5นาทีแล้วเปิดนะครับ แล้วก็เข้ามาแล้วก็จะได้ปกติเลยนะครับผม โอเควิธีแก้ก็ประมาณนี้นะครับคร่าวๆนะฮะ มันก็ไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะผมถ้าทุกคนเข้าใจวิธีการเปลี่ยนไฟล์เปลี่ยนชื่อไฟล์อะไรของมันนะผม นะ โอเค อย่างที่หนึ่งเลยก็คือนะครับผมเรามาแก้ตรงไอ้นั่นนะครับ อย่างเช่น เข้าไปแล้วมันขึ้น3จิกนะครับให้เรามาแก้อีกย้ำอีกทีนึงนะครับผม หนึ่งเลยคือนะครับ แก้ OBB นะครับถ้าใครไม่มีไฟล์ก็ไปโหลดไฟล์ OBB ซะนะครับ ปัญหาที่2ก็คือนะผม ซื้อก้อนหมดไม่ได้นะผมก็คือปัญหาตัวนี้นะครับให้ทุกคนกดค้างไว้แบบที่ผมสอนไปนะครับแล้วก็มาที่ข้อมูลนะครับ แล้วก็มาที่การอนุญาตนะครับ <laughs> การอนุญาตนะฮะ แล้วก็อนุญาตให้หมดเลยนะครับผมเนี่ยมาเช็คตรงนี้ก็ได้นะครับเนี่ยให้สิทธิ์ทั้งหมดนะครับ โอเคนะแล้วก็ปัญหาสุดท้ายก็คือPlay Store นะครับ Play Store จะมีระบบป้องกันอยู่นะครับให้ทุกคนไปเปิดไปปิดนะ ตัวนี้เลยนะครับ กดไปเลย นะเห็นไหมมันจะเด้งตัวนี้จะเป็นการสแกน ตัวนี้มันจะเป็นแอปเถื่อนนะครับผมแอปเถื่อนมันจะเด้งเป็นไวรัสหมดเลยนะครับ ถ้าใครกลัวว่ามันจะมีไวรัสก็ ไม่ต้องโหลดนะครับผมแนะนำเลยนะครับแต่ว่าผมก็ทำมา 2-3 ปีแล้วแต่ว่าไม่เป็นอะไรนะครับ โอเคนะ ซึ่งก็มาที่ฟันเฟืองนะครับทุกคนจะของทุกคนตอนแรกมันจะเปิดอยู่นะครับให้ทุกคนไปปิดให้หมดเลยนะครับโอเค ก็ประมาณนี้นะครับผมใครชอบคลิปแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะผมแล้วก็ ใครที่รอสคริปต์หรือว่า mod ใหม่อยู่ก็ รอไปก่อนนะผมนะเพราะว่าผม ลง ของเวอร์ชันนี้นี่ประมาณ10 กว่า mod แล้วมั้งนะครับ เพราะว่ามันไม่อัปเดตสักทีนะครับผมเกมอ่ะใช่ถ้าอัปเดตสักทีนี่ก็คงจะมันนะผม โอเค ตอนนี้ผมกำลังจะมีการไอ้นั่น นะครับนี่ mod โดโดเล็กนะครับผม ผมจะทำเป็น ตัวเกมแยกนะครับผมไม่ให้มันทับตัวเกมจริงแล้วก็เอามาลงใหม่ให้นะ ก็ง่ายๆนะครับผมโอเคก็อย่าลืมติดตามด้วยนะครับผมใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผมโอเคส่วนคลิปนี้ก็ประมาณนี้ก่อนก็ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ